สวัสดีครับผมแทนนะครับบงกชบุตรดีนะครับผมตอนนี้อายุ30ปี นะครับมีปัญหาเรื่องริ้วรอย ตีนกาหรือว่า ร่องลึกบนหน้าผาก นะครับก็จะมาทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า Instantly Ageless นะครับ ช่วยลบถุงใต้ตาแล้วก็ริ้วรอยเหี่ยวย่นแต่ว่าอันนี้ผมจะมาลองกับร่องลึกบนหน้าผากของผมครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับวิธีใช้ก็ฉีกนะครับซองแล้วก็ บีบเนื้อครีม ลงนิ้วนางข้างที่ถนัด นะครับ ถ้าเป็นร่องลึกก็แตะเลย แตะตามร่องเลยเห็นว่าจะมีรอยอย่างนี้ให้ดูรอยก่อน มีอยู่3เส้น1 2 3ก็วิชัยก็แตะ ไม่โดน ใช้เน้นว่า ใช้วิธีการแตะเบาๆเท่านั้นนะครับผม ไม่ใช้การทานะฮะ บีบลงนิ้วนางแล้วก็แตะ ไปนะฮะจนกว่าเนื้อครีมจะซึมหมด โอเคพอเนื้อครีมหมดแล้วเราก็ทำการ พัด นะครับถ้ามีใบพัดก็จะดีนะฮะนี่ผมใช้ใบพัดส่วนตัวเลย
อะไรที่เห็น อีกสี่บุ๊กพี่เอก เอาให้มันจบความส่วนรวม เน็ตอยู่ไหน
รู้อยู่ช่วง
นะฮะ
เน็ตสี่บุ๊กพี่เอ็มเดินมาถาม
ก็ ประมาณ1 นาที
หายไปแล้วนะ
ก็ เห็นไหมฮะ
ข้างบน หายไปแล้วเนี่ย
เห็นว่ารอย ตื้นเข้ามาเลย จะเห็น ชัดนิดหน่อยตรงกลาง ปลายๆก็เริ่มหายเลย เมื่อกี้มี3เส้นฮะ1 2 3นะ เส้นข้างล่างนี้มันตื้นกว่าเพื่อนก็หายไปก่อนเพื่อนเลย เหลือ2เส้นใหญ่ๆข้างบนนะ ปลายก็หายไป นะครับ แบบนี้ นี่นะครับ ก็ต้องใช้เป็นประจำนะครับผม เพื่อ
พาร์ทไทม์สองบุ๊ก
เห็นผลในระยะยาวนะครับ โอเคครับดูกันสั้นๆแค่นี้ครับผม ยังไงก็ สนใจก็ติดต่อคนที่แนะนำคลิปนี้ให้คุณได้เลยนะครับ
เอ้ารอเลยครับ ทักสิครับ ทัก
<laughs>